สวัสดีพี่ๆน้องๆฮะสวัสดีกับบรรยากาศยามเช้าๆครับผม กับบรรยากาศที่มีน้ำหมอกนะฮะวันนี้ดูเราน้อย ก็ ไปทำกิจวัตรส่วนตัวมานะครับโอ้วันนี้หมอกเยอะครับ ตรงนู้นจะเป็นฟาร์มเลี้ยงแกะนะครับ อันนั้นฟาร์มเลี้ยงแกะนะฮะ ตรงนั้นนะครับ นี้ก็6 โมงเช้าครับผมตอนนี้ จารชูก็นู่นฮะนอนอยู่นู่นเดี๋ยวจะพาไปดูจารชูฮะ ไป เดี๋ยวเราจะไปดูว่า จารชูหนาวไหม ตอนนี้เหล่าน้อยก็ตื่นแล้วครับ โอ้ยังไม่ตื่นฮะดู นอนคุมผ้า <laughs> คืนนี้หนาวครับเมื่อคืนนี้หนาวจริง นี่น้ำหมอกลงฮะ นู่นฮะน้ำหมอก วันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับบ่อนี้ หลังจากเสร็จบ่อนี้นี่ยังไม่รู้ว่า ถ้าแกจะให้จารชูไปทำชั่วโมงหรือ จะเบรกยังไม่รู้นะครับ นี่ฮะ นี่ดูเจ้าอินดี้จอดดิหัวทิ่มลงเลย นี่ครับ เมื่อคืนนี้ไม่ยอมพากันหลับกันนอนฮะ พากันดูหนังหรือเปล่าไม่รู้ แม่งงแงอยู่จนถึง5 ทุ่ม 6 ทุ่มอ่ะ หรือว่าเปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้ก็ไม่รู้ บรรยากาศครับผมบรรยากาศ ถือว่า ได้ฟินมากนะ มันฟินมากเลยบรรยากาศยามเช้าๆนี่ครับ นะฮะพี่ๆน้องๆท่านใดที่ ไม่ได้สัมผัสอากาศอย่างนี้ก็นี่ฮะให้ดูเลย หนาวครับ รู้สึกจะหนาวหนาว หนาวอย่างนี้มา 2-3 วันแล้ว นะครับตั้งแต่ หลังจากฝนตกนะ ครูเอยังบอกว่าหนาวเลยครับช่วงนี้ อากาศเย็นครับไปดูทอทงตื่นยัง เฮ้ย เฮ้ย ตื่นแล้วรู้ว่าผมจะมาเปิดประตู เปิดก่อนเลย
ชาร์จไม่ได้นะ
ฮะ
ชาร์จไม่ติดเลย
ไม่ติดเลยเหรอ
ขับปั่นมาตั้งนาน คือโอ้ยอย่าง
โหมันต้องวิ่งแหละมันวิ่งมาแป๊บเดียวเองเนาะ มันไม่
ต้องชาร์จแบตหนึ่ง
ฮะ
เอาลูกดำไปอยู่ข้างหลัง
ต้องเอาไอ้นี่
ต้องพ่วงในรถผมนะ ลมไม่มีเหยียบคันไม่ได้
ต้องเอาไอ้นี่ทง ถอดเอาแบตเทเลอร์ มาสตาร์ทก่อนแล้วค่อยเอาไปใส่คืน โอ้แต่เทเลอร์ต้องมุดเนาะ ถอดยากเปล่า
พ่วงนี้รถไถกันเลย
เออเอารถไถมาพ่วงสตาร์ทพ่วง
ต้องรอสายพ่วงมาพี่เจ
นี่สายพ่วงอยู่หน้ารถพี่
เออนะ อันเล็กนะ
ฮะ ไฟแรงด้วยสายพ่วงตัวนี้เพราะว่ามันเป็นทองแดงแท้
ลองขับวันหนึ่งก่อนถ้ามันไม่ชาร์จอีกขับลูกดำ
ตื่นมาก็ถือแล้ว <laughs> ตื่นมาก็ถือเลยเมื่อกี้ยังนอนห่มผ้าอยู่เลยครับดูดิ โอ้จันชูอะไรจะไวขนาดนี้นี่ <laughs> อืดอืด นี่ฮะอันนี้วอร์มนะฮะวอร์มเป็นการวอร์มนะวอร์มเอ้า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  <laughs> เป่าปากเลยครับ ถึงกับเป่าปากเลยเรา นี่ก็จะเป่ากองกันครับเช็ครถกันนะ แต่ก็ดีอย่างนะวิ่งอยู่ตรงนี้นี่คือ มันไม่มีฝุ่นนะครับมันไม่มีฝุ่น เวลาเป่ากองก็จะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ดีดีดี เปิดประตูนี่ต้องระวังเหล็กที่อยู่ตรงบางฝุ่นหน้านะครับ ไม่งั้นนี่ ประตูนี่ เป็นรอยนะ ประตูเป็นรอยถลอกหมดนี่ เห็นไหมครับ เหมือนผมเลย ของผมนี่บุบไปเลย แต่ต้องระวังครับเพราะว่า มันมีเหล็กตัวนี้ครับนี่ แต่เหล็กของน้องนนท์นี่ก็จะดีหน่อยเพราะว่า เหล็กมันอ่อนตัวได้มันพับได้แต่ของผมนี่ เป็นเหล็กแป๊บเลย เหล็กกล่องเลยฮะ โอ้ทำไมน้ำมันหายไปเยอะจังอ่ะ
ไม่รู้ครับ
เอ๊ะรถคันนี้นี่
แล้วมันดูดได้เลย
ฮะ
มันดูดเนี่ย
ดูดอยู่ แล้วตัวนี้เติมมา ต้องเติมตัวนี้ด้วยเด้ เติมไว้ หายไปเยอะไหม โอ้หายเยอะเหมือนกัน เฮ้ยรถคันนี้กินน้ำเยอะเว้ย นี่ครับต้องเช็คครับ ตื่นเช้ามาต้องเช็คเติมน้ำเช็คน้ำมันเครื่องนะ ของผมนี่พอถึงตอนเย็นผมก็จะเช็คน้ำก่อนเลยอันดับแรก เพราะว่า เครื่องมันร้อนๆใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ได้เช็คหม้อน้ำดิเช็คน้ำพักนี่ครับหม้อพักเนี่ยว่ามันดูดเยอะไหม นี่ครับ ถามว่าฝุ่นก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ไม่เหมือนวิ่งที่ บ้าน สายสองนะ เดี๋ยววันนี้หลังจาก เทดินเสร็จผมจะวิ่งไปเป่าที่ปั๊มเอสโซ เพราะว่าเป่าตอนกองร้อนๆเนี่ยฝุ่นมันจะกระจายตัวได้ดีกว่า แล้วลมที่นู่นจะแรงครับวันนี้ยังไงก็เสร็จครับวันนี้จานชู ไม่ถึงเที่ยงหรอกเนาะตรงนี้ไม่ถึง นี่ครับจานชู
มันจะเต็มยัง
ฮะ
มันจะเต็ม
มันไอ้นะมันเต็มอ่ะมันเต็มแล้วแต่ว่ามันยังไม่เสมอแค่นั้นเอง วันนี้ก็ รับรองเต็มแน่นอนฮะ ดินอยู่นี่ก็เหลืออยู่ประมาณ50-60 เที่ยวครับก็พอดี
ไปสีเลนเนี่ย
ฮะ
เราจะไปสีเลน
นี่ครับมาดู ของ
ไม่มี
น้องนนท์ฮะ ขนาดว่าวิ่งแค่ดีนะ แสดงว่ากำลังเครื่องมันดูดดีครับอย่างนี้ มีบางฝุ่นใหญ่ด้วยแหละฝุ่นก็เลยเยอะ เดี๋ยวของผมก็จะไปเป่าช่วงเที่ยงๆครับ
มีอะไรจะให้ทำบ้าง
เอามันให้มันร้อนๆนะเพราะว่าตอนนี้อากาศมันเย็น มันก็มีความชื้นๆอยู่ในกอง เพราะว่าลม อีแต๊กเรามันน้อยฮะ
มันไม่ค่อยมีนะ ไอ้เป่า
ลมมันเบา
เมื่อวานก็เป่า
ระบบเยอะไหม
เยอะ ตัวมัน เต็ม เวลาเป่า
ต้องดูแลฮะ
ต้องเอาผ้า
ส่วนทอทงก็ จะไปสตาร์ท เอารถไถมาพ่วงครับเนื่องจากว่าแบตทอทงนี่ เอาไปใส่ให้เจ้าซูเปอร์เกรสนะครับแล้วก็เอาแบตซูเปอร์เกรสมาใส่ของทอทง สลับกันคนละลูกครับ ลูกสีเขียวนี่เป็นของทอทง ลูกสีดำนี่เป็นของซูเปอร์เกรสครับ เอาไปสลับกันลูกหนึ่ง แต่ลูกนี้ดันไฟหมด นะ เดี๋ยว มารอดูว่า มันจะพ่วงติดไหมจะพ่วงได้ไหมนะครับ ตอนนี้ก็ต้มน้ำชงกาแฟครับ กระทงกับเหลาน้อยเหลาน้อยก็ ยกกาแฟแล้ว เอาปั่นลมอยู่ปั่นลมอยู่ เนี่ย ปั่นลมรถไถครับ นี่แหละเปิดเลยเห็นเลย นี่ครับ พกสายพ่วงติดรถไว้ตลอดมันก็ดีอย่างเงี้ยพี่น้องนี่ เรากินกาแฟบ่ โอ้นี่ครับ แต่ เดี๋ยวเราจะมาดูทอทงครับจะพ่วงจะติดไหม โอ้แบตเตอรี่ส่วน เจ้านนท์ก็เป่าฟองฮะเช็ครถครับ ของผมเช็คตั้งแต่เมื่อวานยามเย็นนะผมเช็คแล้ว ตอนเย็นเช็คแล้วครับ มาดูทอทงจะพ่วงติดไหม ตอนพ่วงเมื่อคืนนี้เอาแบตมาวางเฉยๆมันก็เกือบติดอยู่ แต่ทีนี้รถ ไถมันสตาร์ทด้วยมันน่าจะติดนะ ดูกันครับ มารอดูว่าจะติดไหมพี่น้อง โอ้แจ๋ว ไฟลูกดำไม่มี ร้อยฮะเรียบร้อยพี่น้องติดแล้วครับติดแล้ว นะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องล็อกกี้อินดี้แล้วก็ ช่องของทีมงานโทรหนึ่งทุกช่องนะฮะก็ ช่วยติดตาม แล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่ ติดตามมาตลอดนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ